ครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับคลิกคาบูนะครับ สาเหตุสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทจนแบตหมดไปแล้วสตาร์ทไม่ติดแล้วครับลูกค้าบอกว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตอนแรกนะครับมีกลิ่นน้ำมันครับล้นจากคาบูเต็มครับเหม็นเหม็นมากนะครับคาบูอ่ะก็ไม่รู้ว่าคาบูตันหรือว่าเป็นอะไรครับที่ผมสันนิษฐาน ได้นะครับก็จะมีหนึ่ง ลูกลอยอาจจะค้างนะครับสองก๊อกน้ำมันอาจจะเสียนะครับก๊อกน้ำมัน ที่เข้าหาคาบูครับอันนี้ก็จะเป็นก๊อกสุญญากาศก๊อกน้ำมันอาจจะเสียหรือเปล่า ครับอยู่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่าเครื่องยังฟิตอยู่นะครับรถคันนี้เครื่องฟิตอยู่ มันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วก็ อีกอาการหนึ่งครับ แบตหมดไปแล้วเจ้าของบอกว่ามันสตาร์ทติดยากไดสตาร์ทไม่ค่อยทำงานก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ได้เช็คดูนะครับ ก็หลักๆผมจะเอาสตาร์ทเท้าให้มันติดก่อนนะเนี่ย ตอนนี้ผมได้ทำการล้างไปแล้ว เนี่ยตอนนี้ผมได้ ถอดหม้อกงหม้อกรองครับล้างอะไรไปหมดแล้วนะครับ สภาพหม้อกรองก็อย่าให้ถามเลยนะครับฝุ่นเยอะจัดครับหม้อกรองก็ตอนนี้ผมเอาไปแช่น้ำแล้วก็ หม้อกรองข้างนอกมีแต่โคลนนะครับ ตอนนี้เอาไปแช่น้ำมาก่อนเดี๋ยวค่อยล้างนะครับ ก็ค่อยสังเกตกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ ตรงนี้ก็มีสายเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ น่าจะเป็นสายขาดเดี๋ยวต้องหาพระเทพมาพันก่อนนะ จะมีรอยแบกตรงนี้ ก็ไม่น่าใช่ปัญหานะครับเพราะว่ารถมันเหม็นน้ำมันมากนะครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งจะเป็นที่ตัวนี้นะครับเนี่ยโช้คไฟฟ้าเสียหรือเปล่านะครับ ผมก็เบื้องต้นนะผมก็จะเช็คคาบูก่อนนะแล้วก็เช็คลูกลอยก่อนอาจจะลามไปถึงเช็คโช้คไฟฟ้านะครับว่า มันยังไงบ้าง สภาพหม้อกรองเหรอกรองอากาศเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ก็ฝุ่นเยอะจัดนะครับเสียเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เคาะมามีแต่ฝุ่นนะครับดูนะครับ เนี่ยฝุ่นเต็มเลย ก็ต้อง maintenance ชุดใหญ่นะครับก็ต้องเช็ค ระบบน้ำมันนะครับหลักๆก็จะเป็นระบบน้ำมันนะครับว่าคาบูเราดีไหม อะไรยังไงแล้วโช้คไฟฟ้าดีไหมอย่างเงี้ยแต่เรื่องระบบสตาร์ท เรื่องระบบสตาร์ทมือนะครับก็เอาไว้ก่อนเราจะทำให้สตาร์ทเท้าให้มันติดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องสตาร์ทมือนะครับเพื่อนๆก็ถอดหัวเทียนนะครับมาดูนะครับสภาพนะครับไม่เยิ้มนะครับเนี่ยแห้งๆเปียกๆนะครับเอ๊ะแห้งๆมีขยะนะครับก็ผมว่าฝุ่นแน่นอนครับ มันไม่เยิ้มนะเห็นไหม มันจะเป็นแห้งๆแล้วเขม่าเยอะมากเขม่านี่ผมว่ามาจาก น้ำมันหนาแล้วก็ฝุ่นด้วยนะครับเพราะว่ากองมันตันนะครับน้ำมันก็เลยหนาแล้วก็ มีฝุ่นด้วย ก็เลยทำให้ ดำแบบเนี้ย ไม่แฉะนะครับคือถ้าสภาพแบบนี้คือยังโอเคนะครับเครื่องยังไม่รวมนะครับ ยังแห้งๆแห้งๆแห้งๆเขม่านะครับเนี่ย ผมดูรอบๆนะไม่มี ไม่มีการแฉะเลยนะครับ อาจจะถือโอกาสเช็คก๊อกน้ำมันเลยนะครับแล้วกันนะครับเนี่ย มันจะมีสายน้ำมันครับอยู่ใต้คาบูนะเห็นไหมอันนี้คือสายน้ำมันนะ สายน้ำมันจะมาจากใต้คาบูนะครับเนี่ยจะมีน้ำมันเยิ้มเต็มเลย แล้วตัวนี้จะเป็นสายดูดนะครับเนี่ย สายดูดก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันก็จะอยู่ข้างในนะครับเนี่ยอยู่ข้างในนู่น ทำงานของมันนะครับเพื่อนๆก๊อกน้ำมันเนี่ย ไม่มีอะไรมากครับแค่เป็นตัวดูดนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสายที่ลงคาบูนะตัวนี้จะเป็นสายดูดนะครับเนี่ย หลักการของมันคือถ้าเราสตาร์ทเครื่องครับมันจะมีแรงดูดจากตรงนี้นะดูดอะเหมือนเราใช้ปากดูดอะแล้วก็ น้ำมันก็จะออกจากตรงนี้นะแล้วก็น้ำมันก็จะเข้าคาบูนะครับถ้าหาก เราสตาร์ทเครื่องไปแล้วนะครับแล้วก็ มาชักที่นี่ออกนะครับแล้วเจอน้ำมันเยิ้มนะครับน้ำมันเบนซินนะน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะก็แสดงว่าก๊อกน้ำมันเสียนะครับ แต่ผมชักออกมาแล้วมันไม่มีนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการสตาร์ทเท้าไปแล้วนะครับ สตาร์ทเท้าเสร็จแล้วนะครับ ถ้า มันดูดตรงนี้นะครับมันจะมีแรงดูดจากตรงก๊อกตรงนี้ตรงหัวเนี่ย ถ้ามันเกิดแรงดูดตรงนี้มันก็จะดูดน้ำมันจากออกจากตรงนี้นะครับออกจากถัง อันนี้คือในกรณีที่ก๊อกเสียนะครับถ้าก๊อกไม่เสียนะครับน้ำมันต้องออกทางจุดนี้จุดเดียวนะครับเนี่ยสายที่ลงคาบูจุดนี้จะไม่ออกนะครับ เนี่ยก็ใส่ไว้ที่เดิมก่อน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะเนี่ย สตาร์ทให้ดูอะน้ำมันก็จะออกจากตรงนี้หรือว่าเพื่อนๆจะเอาปากดูดก็ได้นะ จะเอาปากดูดจากท่อตรงนี้ดึงสายยางดูดออกจากนี้แล้วก็น้ำมันก็จะไหลนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปยุ่งกับหัวเทียนอะไรนะแล้วก็ปิดกุญแจด้วยนะครับเวลาสตาร์ทอะเดี๋ยวไฟอาจจะไหม้รถได้ถ้าน้ำมัน เลอะเทอะนะครับอันนี้ผมปิดกุญแจแล้วผมสตาร์ทเท้าดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย อีกรอบหนึ่งสตาร์ทเท้านะครับ เห็นไหมเนี่ยพอแล้วครับผมไม่สตาร์ทเยอะแล้วเดี๋ยวเลอะเกินไปนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้คือน้ำมันออกมาจาก ท่อนะครับท่อน้ำมันที่เข้าคาบูแล้ว ท่อนี้นะครับแห้งนะครับแสดงว่าก๊อกน้ำมันผ่านนะครับก็ ผมว่าน่าจะเกิดจากคาบูแล้วครับไปรื้อคาบูกันดีกว่า เมื่อได้ทำการถอดออกมานะครับแยกทุกชิ้นแล้วนะครับเนี่ย อันนี้หัวจรวด พวกหนูๆพวกนี้ก็ เอาไปเป่านะครับอย่าให้ตันครับ ส่องผมส่องดูท้องฟ้าแล้วมีรูอยู่นะครับทั้งสองตัวเนี่ย ใช้ได้นะครับแล้วก็ ตรงรูนี้นะครับที่หัวจรวดอยู่อ่ะ ข้างในเนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า สังเกตดูครับจะมีคราบนะครับ จะมีคราบสกปรกนะผมก็ได้ใช้สว่านนะครับเนี่ย ใส่กับพัดน้ำบัตรนะครับ ปั่นกันเลยครับนั่น ผมจะปั่นด้วยนะ เอาใหม่นะครับหลุด เพื่อนๆสังเกตในรูนะครับ ตอนนี้มันจะใสกว่าตอนแรกนะครับเนี่ยเห็นไหม จะใสสะอาดนะครับ ใช้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอาสำลีปั่นไปแบบเนี้ย มันก็จะใสไปเองเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะพังสำลีไม่ต้องไปชุบกากเพชรอะไรก็ได้นะครับ เอาสำลีธรรมดานี่แหละ เอาไปปั่นกับสว่านนะครับ แบบเนี้ย แต่สังเกตเห็นได้ว่านะครับ เมื่อกี้มันจะมีรอยดำครับ ตอนนี้เริ่มเป็นทองเหลืองนะครับ ใสๆมาแล้วนะครับ เนี่ย ก็น่าจะพอดีนะครับเนี่ยทำความสะอาดไปแล้ว เราก็ต้องมาลองกันนะครับ ถ้ายังรั่วอยู่ก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะใช้หัวจรวดของเดิมไปก่อนนะครับ ก็ประกอบคืนที่เดิมนะครับ ใส่แบบนี้ลงไปนะครับเนี่ย ก็ได้ทำการติดตั้งประกอบเข้าที่เดิมเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกนะครับจะมีน้ำมันเยิ้มเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นที่หัวจรวดก็ได้นะครับ หัวจรวดมันปิดไม่สนิทก็ทำให้น้ำมันเยิ้มนะครับไหลออกมานะครับ ตอนนี้แห้งสนิทแล้วนะครับ ก็ ผมก็สตาร์ท test ไปดูแล้วนะ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้สตาร์ท run-in ทิ้งไว้ก็ปกตินะ น้ำมันไม่เยิ้มแล้วครับเพื่อนๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่อื่นแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่หลักๆก็เป็นคาบูนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองไม่ได้ดูแลตามระยะนะครับทำให้ฝุ่นเยอะนะครับเข้าไปในเครื่องนะครับ สตาร์ทได้ปกตินะครับเพื่อนๆ น้ำมันไม่เยิ้มเลยนะครับ ตอนแรกนี่น้ำมันเลอะข้างล่างเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยตอนแรกน้ำมันก็จะล้น จากท่อเนี่ยเยอะแยะเลยอันนี้ก็จะเป็นสายน้ำมันนะครับเนี่ยผมใส่แล้วก็รัด cable tie ไปแล้วแน่นไปแล้วนะครับ ปกตินะครับเพื่อนๆก็จบกันไปนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศล้างหม้อกรองอากาศอะไรเรียบร้อยก็ ใส่ไปที่เดิมนะครับเนี่ย จบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรูปรับรอบนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสกรูปรับรอบเวลารอบเดินเบามันต่ำก็ขันเข้าได้เลยนะครับเพื่อนก็ เวลา รอบมันแรงเกินไปฮะล้อจะหมุนอย่างเงี้ยก็คลายออกตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นที่ปรับสายคันเร่งเฉยๆนะครับ ก็จบนะครับคันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายครับที่แรกผมก็นึกว่าก๊อกน้ำมันเสีย หรือว่าโช้คเสียนะครับก็ต้องไปซื้อ หม้อกรองอ่าไส้กรองอากาศใหม่นะครับก็มาใส่ประกอบคืนก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนหม้อกรองตัวนี้ผมก็เอาไปแช่น้ำแล้วเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดประกอบคืนที่เดิมนะครับเอาละครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ